รับกับบรรยากาศคริสต์มาสกับกิจกรรมหาดใหญ่ เที่ยวได้ทั้งปี Power of Hatyai ค่ะ ที่บริเวณย่านใจกลางเมืองหาดใหญ่นะคะ ถนนธรรมนูญวิถีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ได้ถูกเนรมิตนะคะ เป็นถนนคนเดินที่มีร้านค้านำอาหารและสินค้าที่มีของดีของอร่อยของขึ้นชื่อฟู้ดทรัคนะคะ ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามารวมไว้ในที่เดียวกัน ในงานหาดใหญ่นะคะ ก็ได้มีการสามารถที่จะท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งวันที่ 24 จนถึง 25 ธันวาคม 2565 นะคะ
ค่ะ
โดยบรรยากาศค่ะในเมืองหาดใหญ่ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียออกมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคักพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้ประกอบการในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต่างมีรอยยิ้มส่งผ่านมาทางแววตาภายใต้หน้ากากอนามัยที่ยังคงไว้ซึ่งมาตรการโควิด -19 แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจควบคู่ไปค่ะ
ค่ะก็เที่ยวด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
โครงการหาดใหญ่เที่ยวได้ทั้งปีได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาพร้อมเปิดตัวหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่ได้นำเสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวหาดใหญ่ตลอดทั้งปีเพื่อกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้แก่ผู้ประกอบการในท้องถิ่นโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ที่นักท่องเที่ยวได้ทยอยเดินทางกลับมาท่องเที่ยวอำเภอหาดใหญ่อย่างต่อเนื่องด้วยอาหารที่อร่อยและของขึ้นชื่อมากมายที่ตอบโจทย์นักชิมได้อย่างหลากหลายมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหล่งช้อปปิ้งครบครันเชื่อว่าการจัดกิจกรรมต่างๆจะช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการรับรู้ในกลุ่มนักท่องเที่ยวว่านครหาดใหญ่เป็นดินแดนของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ